สวัสดีครับ มาตาม กันต่อครับ กับรถเกี่ยวท่านสัปเหร่อ รุ่นปลุกเสกนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ต่อโซ่ต่ออะไรเรียบร้อยครับทำการแสดงต่อครับ โอ้ เสียงดังมากเลย แล้วเสียงดังโอ้ จอดกันจอดกัน ได้งานอีกแล้วครับ
ไม่ขนาด
น็อตหลุด
น็อตหลวมน็อตหลวม
เยอะๆไม่ต้องมาไม่ต้องเอาลง
ครับผม น็อตไปได้หรอ
น็อตหลุด
น็อตน็อตหลุด
อัน
น็อตหลุดน็อตหลุด โอ้ มันกัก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 นะ
อู้ ทางล่างก็หลุดเบิดแล้วตัวท่าน เอาน็อตไปแท็กเลยวะ
บ่ได้คันบ่
สงสัยสิแมน
ใส่ไว้ซื่อไหมใส่แล้วก็ร่องซื่อ บ่ได้คัน
ตัวทางล่างรุดจักตัว
เอ้ยต้องไปป่านอีกแล้วกัน
ไปบ้านอีกแล้ว
เอาน็อตไปอีกแล้ว
เอ้ย
ไปเอาน็อตมาอีกสองตัวไปคอยสิขันตัวนี้ทาไป
น็อตสามตัว
ฮะ คือสิสามตัว
ใส่ไปคันเลย
ไม่ได้ขันบ่
บ่แล้ว เลยคือคัน
อู้ห่อนเถอะวะ
จริงเลยนะ
อ๋อเราคอยมาขันอีก
เอาเดี๋ยวยกใส่นี่แกกันแป๊บนึงครับ
คันก็เป็นแบบไว้
เอามาแล้วครับ
มันเบรกเลย
บอกคนไป
สงสัยอยากกลับบ้านเก่า
ฮึอย่าว่า
บอกมันอยากกลับบ้านเก่า
มันเป็นรถเลย
เอาบล็อกโอ้
นี่ว่ารถ
เอ้ยนึกว่าจะรถสิกลับบ้านเก่าเจ้าก็บอกคือเนาะ
บ้านเก่าเมืองนครพนม
มีอารมณ์
แล้วเขาก็ต้องมันบ่มา
ร้องเพลงอยู่เนาะ
เฮฮาอย่างเดียวซับเลยอย่าไปซีเรียสว่าสั่น
ต้องซีเรียสมัน
เห็นบ่
เสียกระสอม
เออ
เสียอมเบิดแล้วมันกับเศร้าเสียตัวรถเนาะ
อืม
รถบ่มัน
นี่แหละถ้าจะเป็นเถ้าแก่เองมันต้องลงทุน
ลงทุนไป 2,000 ล้าน
โอ้ยคันนี้ทุ่มทุนสร้างยิ่งกับทรานส์ฟอร์เมอร์คุณด้วยนี่
ขาด
พอแล้ว
เอาละอาจารย์ ให้สัปเหร่อครับเบิ่งกันนะมันเป็นยังไงดีนี่มันเบ้าอัดบ่มันบ่ขังมือยังไงต้องให้อาจารย์ครับเองแม่
ให้ไปซ่อมรถมัน
ฮะ เจ้าครับเองเจ้าจมม่นใส่จักบืดนึงนี่ก็ว้ายเขาว่ามัน
เห็นมือนั่นว่าให้ครับเองเขาพันดีครับเองเนาะ
เอาจวดจวดจวด
อยู่ไปขึ้นเอา
อ่ะ จดเลย โอเคสั่งแล้ว
เฒ่าแก่ยังบ่กล้าขับรถเองเนาะ
ห้ามได้ละห้าม
เฮ้ย
จวดแต่ไม่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใส่มนต์กันเวทมนต์กัน
จมม่นกันเถอะ
โอ้
อย่าตบหัวแล้วเรียบร้อย
ไปต่อครับ
เป็นธรรมดาครับ
งานใคร
แต่บางทีมันก็ไม่ค่อยธรรมดาครับ <laughs> โอ้ ไปต่อครับไปต่อ เออปากเงียบกว่าเราเนาะ
เรียบร้อยครับเลย ตัวมันหนังเนี่ย
เออ นี่ครับไปแล้วครับพี่น้อง ถ้าเสาไม่นี่จอด3เที่ยเหรอ เออเห็นแล้วครับเมื่อยแท่นซับเลยครับ เมื่อยเจ้าของน้ำเมื่อยกระเป๋าเงินน้ำ หมดหลายแล้วถอยบ่ได้ครับไม่ได้ หมุนอย่างเดียวพี่น้อง ป่านนี้นี่ป้าเราเครื่องสิโอ้ยโอ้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  ป้าเราคิวจอดกันแล้วมั้งนี่เห็นรถลูกศิษย์เป็นยังไงนี่ ป้าเราแกก็อยากงานครับแกก็ทำทางอยู่ เร่งทำทางให้เสร็จงานเกี่ยวแกก็รออยู่ครับรถเกี่ยวแกกับท่านได้แล้วคือกันรถเกี่ยวปลาเราเหลืออีก2คันครับ แต่ก็เหลือตกแต่งนิดหน่อย แต่ งานทางเขาก็เร่งครับพี่น้องเลยต้องไปเฮ็ดทางให้เขาก่อน วันวันร้อยแปดพันเรื่องครับ
เงียบไปเลยล่ะ
ดีกว่าเก่าอยู่ครับดีกว่าเก่าอยู่
โอ้ย เขาจะนอนเดียว งานแรกก็เลยเรื่องเอาเลย เดี๋ยวเลยว่ะพี่
ยังสีเหลือมไข่แน่แหละครับแต่ดังนิดหน่อย ดังไม่เป็นไรขอให้แต่เกี่ยวได้ไว้ก่อน โอ้ มันดังโซ่คอ มันดังโซ่คอครับเดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งครับ มันสิดังยังกระซังมันว่าแต่มันเกี่ยวได้ โอ้ลูกดาวก็เร็วครับ มันจะดังอะไรก็ช่างมันครับขอให้มันเกี่ยวได้ไว้ก่อน มันเกี่ยวได้เสร็จเราก็ค่อยไปแก้ปัญหาไอ้ตัวที่มันดัง เอาอีกแล้ว โซ่มันหลุดครับ หยุดก่อนหยุดก่อนเบาเบาเบา โซ่ตกโซ่ตกโซ่ตก โซ่หลุดครับ
ย้อนพูดเหรอวะ
เออมัน
มันบ่มีแนวตินี่
มัน
มันบ่มีแนวติมันทำนี่แหละมันให้มันเล่นตัวจังแต่ว่ามันหัก
ซึ่งรายก็สิขาดเนาะ
ถึงแล้วมันขาด
อืม
ถ้าตกมันดีกูมันขาดเลย
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแนวติใส่เอา
แม่น
พูดถึงอ่ะตัวเตะคือสั่งอัดว่าให้มันตึงขึ้นมาน้อยหนึ่งก็พอแล้วเนาะเพราะมันบ่หลุด
นั่นแหละ นั่นแหละพอสู้ๆหน่อยๆ
สั่งอัดเหยียบเหยียบเหยียบเอาเกอเลยให้มันหมุนไปทางหน้า
เห็นไหม
เออ บ่เหยียบตัวเกี่ยวเอาเกอไหม
เนี่ย
เออเจ้าอย่าฝ่าเหยียบไหมล่ะอย่าฝ่า
เปล่าเหรอ
พอเดิมมันสิหนีมือ เอาเหยียบเอา
เข้ามาดีกว่าไหม
เอาเข้ามาหมุนวะเออเดี๋ยวเข้ามาหมุน
ที่หนีมือกัน
หนีมือกันมันสิยาก
สุเชาสุเชา ธรรมดาธรรมดา
เอาเข้ามามะ
เริ่มได้เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับเริ่มสิไปยัง
เอาเข้ามาว่า
เริ่มสิดีกว่าเก่า
เชาใส่
มันเหลือแค่แก้ปัญหาที่ข้อมันดังแค่นั้นเอง โซ่ข้อมันดัง ว่าแต่มันเกี่ยวได้มันดังทางมันเดี๋ยวเราค่อยไปค่อยๆแก้เอา
เอาแล้วเอาแล้วเออย้อนบักหลายหนึง
มันแห้งในเวลาขี่เวลา
มันบ่มีลูกเตะ ย้อนบางอย่างหลาย
นี่ครับลูกเตะแบบชนิดที่หาตามได้ทงหน้าทั่วไป
ไม่ยังกระไดครับไม่ฆ่าก็ดี
ไม่ยังก็ได้ไปจวดต่ออาจารย์
เดี๋ยวเมียนเรา
เกี่ยวอย่างเดียวใครไม่เกี่ยวถอยไป
เอานะ
ย้อนเลย
<laughs> เอา
หมุนอยู่บ่ล่ะ
อืม
ขึ้นตู้ไปผมโม่ดีขึ้นนี่ล่ะ
บดปากยัง
ว่า มันตัวเด็ดตัวได้ชัดเลยบ่เนี่ย
บ่แล้ว
ได้บ่ชาร์จ
เออ
อีปอ
เรียกว่า
แบตอ่อนนี่
ตายกูโอ้
เรียบร้อย
เอาได้ประชาติ
ผมบ่อยากดับแล้ว
บ่ได้ต่อสายได้ไว้
ตัว
นี่มองดึงสำหน้า ตายแล้ว
เดี๋ยวแบตพ่วงบ่
ตัว แบตไม่อีกลูกนึง
ขี่ไปเอาแบตอีก
โอ้
จอยข่อยบอกเลยจอยข่อยสิบอกเลย
ไปถอดแล้วรถเฟียบคันนี้ไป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 ถอดเลยนะ เดี๋ยวถอดเอาเข้าเดียว
ไปชอบไปแบกมันก็ลูกพี่ไป
จอย
โอ้แบตกระเมิดไตกับประชาติ
ได้ยินประชา
ผมบ่ได้ตัว
บ่ได้ต่อไฟ
มันขาดอยู่แต่ใบโต
เรียบร้อย
มันมีกระดาวมีอย่างเงี้ยมัน
เอา11 ไปน้ำเด้อถอดอันนั้นน่ะ
เบอร์ใดก็เอาไป
เบอร์10อ่ะเออเบอร์10ครับครับครับวิศวะครับ
เป็นยัง เป็นไรอีก
แบตหมด
สอง
จอยปีนี้ข่อยว่าเจ้าจอย
โอ้ยเกี่ยวไปจอดไปเนาะ
13
อันนี้เป็นยังอีก
แบตเบิด
ตาย สับปะเรอเจ้า
ไฟตันน้ำมันช็อตน็อตหลุด สลักหลุดเบลาหาย
จะเอาแบตที่ใส่มา
เดี๋ยวไป
ไฟไม่จ่ายได้ไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เอาอยู่นี่โอ้เอาอยู่นี่บ่
นั่งเฉยๆไม่ได้นะ
เคยบอกว่าจอยปีนี้จอยสับเปลือ
ยืนให้บ้าเขามาตรงตัวห้องนี้ตอนโตห้องเลย บอกให้อยู่ปากวะ บวกข้างนี้
ใส่เบ็ดนะครับสตาร์ทบ่ติดพี่น้อง
หันหัวใส่กันเลย
ตัวนี้ใช้ไฟตัวนี้ใช้ยัง เพื่อนใช้ยัง
บวก ดูดบ่
สับเปลือบอกว่าสะกดคำว่าถอยไม่เป็นครับ เหยียบอย่างเดียว บ่มีถอยหลัง
ใส่กูเดินไหมต่อใส่ได้ยัง
ไปเบอร์ที่สาม
อ๋อเบอร์13มาหันมึงเอาไปใส่นี่
เอานี่
สายไฟกับว่าท่านได้ต่อ
มาหันต่อสายไฟบอกครับ
แกเอามาลองเบิ่งนะแกสิได้ไปแก้ไขหม้องใด อันนี้ก็สิไป มีคนบอกว่าปั้นหน้าบ่ต้องดันสุด มันบ่ได้แม่นบ่
พ่อได้อยู่
พอได้อยู่แต่มันก็ลุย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 ลังเทื่อแล้วมันมาบ่เต็มมันก็บ่แห้งเลย
เออมันก็ค่อย
อ๋อ
เราต้องทดวินเอา
บ่ตอนนั้นสู้ก็ได้หรอก
เมื่อกี้มันก็ซ่าลงกว่ามื้อเช้าอยู่จักหน่อย
เออค่อยๆนั่งโยโย่มึงจะหน่อยนะ
เออโยโย่บ่ต้องไปสุดนะ
ก็อยู่เลย
สับเปลือว่าป้ายแดงยังจอดเนาะสาวยังซ้ำนี่
แม่น
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเบาๆเดี๋ยว
ไปเด้จอดเที่ยนึง
เออ
แม่นว่ามื้อนั้น เฮาจอดหลายเที่ยแน่เนาะ
<laughs> เขาจอดทุกไฮ
มันก็หลายพูด
<laughs> ลายพูด
นี่ละเที่ยวเนี่ย
เขาจอดเทื่อนึงเขาจอดทุกไฮ
เอาเด้อ
เว้ย แก้ว คิดฮอดปลาเราวะ
ก่อนยาว
อย่าว่าแกหลายครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้แกแน่แกสิฮ้องให้ล่ะ ป๋าเราก็บ่ทันแล้วเวียกครับ เดี๋ยวแล้วเวียกเดี๋ยวป๋าเราจะมาดูให้ ไปแล้วครับจวดไปเรื่อยๆพี่น้อง
มันบ่เสียงบ่อย่างเลย
เนาะถ้ามันซ้ำนี่มันก็พ่อยางไว้ก็พ่อไปเรื่อยๆอยู่เลยเนาะจังซี่เนาะ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปซะละ ค่อยเฮ็ดค่อยซ่อมไปครับแต่ว่าท่อส่งเขานี่บ่แน่ใจเลยครับบ่มั่นใจเลย เอ้า จังใดก็ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านสัปเหร่อครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรอชมท่านสัปเหร่อจะขึ้นครับเองครับบ่นี่ ต้องขับเด้บ่ครับบ่ได้ดอกมันคลำ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ